สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่านะครับ แซมมี โฟร์ wheel มาแนะนำหนึ่งคันนะครับผมสำหรับคันนี้สวยจริงๆนะครับ โตโยต้า revo Double Cab เกียร์ธรรมดานะครับ คันนี้เป็นรุ่น สองจุดสี่ E Plus นะครับ เป็น สี่คูณสี่ หรือว่า โฟร์ wheel นะ ปี สองพันสิบเก้า จดมกราปี สองพันยี่สิบ นะครับ สวยนะบอกเลยสวยเลย แซมดูรถแล้วสวยเลยนะครับ หน้าท้ายเดิมนะครับ เลขไมล์ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรนะครับผม รถเพิ่งเข้ามานะครับ ราคายังไม่มานะ ถ้าราคามาแล้วเดี๋ยวแซมลงราคาไว้ใต้คลิปวิดีโอชุดนี้นะ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมคันนี้นะ โทรมานะครับ โทรมาได้เลยนะ ศูนย์แปดหก สามห้าสี่ สามหกเก้าสอง นะครับผม เดี๋ยวแซมส่งรูปภาพเพิ่มเติมให้นะครับผม ก่อนเริ่มคลิปนะครับ ฝากกดติดตามให้แซมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ให้แซมด้วยก็ดีนะครับผม ฝากช่องรถหมดสัญญาเช่าดีๆ ที่ไม่ค่อยมีผู้ติดตามนะครับ ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยก็ดีนะครับผมมาเริ่มเลย คันนี้เป็นหน้า Z Edition นะครับ สวยงามครับ ดูนี่นี่สวยเลยนะครับ สี่หนึ่งสามสาม นะกทนี้ไว้นะ จดไว้เลย จดไว้เลยนะ ดูไฟหน้าสวยมากนะครับ มีเดทง daytime running light ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี ไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะครับ ดูหม้อน้ำก่อนดูหม้อเดิมไหมนะ ดูหม้อเดิมๆนะ เห็นไหมอ่ะ ดู หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือยังไม่ได้ล้างนะครับ ยังสวยเลยนะ ดูฝาไม่เงานะครับ เห็นไหมฝาอะไรไม่เงาเลยนะ เห็นไหมสติกเกอร์ชัดเจนนะครับ ไม่มีรอยแกะรอยแงะนะครับ รอยอาร์ค เมสปอตหรือว่ารอยอาร์คนี่เดิมๆจากโรงงานต้องเป็นแบบนี้นะนะครับ เดิมๆนะ ไล่มา สติกเกอร์ใสๆสวยๆนะครับ สวยๆเลยไล่มานะครับ ไล่มา นี่นะยาแนวเล็บจิกไป นี่รอยเล็บชัดเจนนะ เดิมๆ ดูหัวน็อตนี่ โอ้โห สวยมากนะครับ ซอกข้างในตัว L ชัดเจนนะครับ ซอกแก้มสวยนะครับ หัวน็อตแบบนี้คือเดิมๆนะครับ ถ้าเราเอานิ้วไปลูบๆ ถ้ามันบาดนิ้ว หรือมันคมๆเนี่ย แน่นอนครับทำสีมาแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าน็อตมีการแกะมาทำสีเนี่ยสำหรับแซมนะ ต้องบอกก่อนสำหรับแซมนะ ถือว่าไม่ได้ว่าเป็นประเด็นหรือว่าเรื่องสำคัญหรือว่าเรื่องใหญ่นะครับ เพราะว่ามันอาจจะเกิดจากรอยสะเก็ดหินดีดใส่ หรือว่ามีอะไรตกใส่นะครับ แค่นั้นเองนะครับ ถ้าคันไหนที่มันมีการขยับเนี่ยแซมก็จะแจ้ง แต่ถ้ามันมีประเด็นคือพวกเนี่ย ชนมาเข้าคานเปลี่ยนหม้อน้ำเนี่ยคือประเด็นใหญ่ละคานเบี้ยวอะไรอย่างเงี้ยคือประเด็นใหญ่ละนะครับผมแต่สำหรับส่วนตัวแซมนะต้องบอกส่วนตัวแซมถ้าฝามีการขยับไม่ได้เป็นประเด็นสำคัญ นะครับไม่สำคัญเท่าไหร่นะครับผมนี่นะ โอเคมาไล่ต่อนะครับมาดูแก้ม มาเนี่ยดูหัวน็อตสวยมีโลโก้โตโยต้าชัดเจนนะแล้วก็ แผ่นพลาสติกหรือว่าสติกเกอร์ใสๆเนี่ยเห็นไหมเอาเอานิ้วลูบไปเนี่ยจะมีรอยสะดุดนะ นี่ดูมกสวยงามนะเห็นไหม แผ่นเพจ December ปี หนึ่งเก้า ชัดเจนนะครับดู ห้องเครื่องสวยนะครับดู นี่ไม่เงานะนี่เห็นไหมรอยอาร์คชัดเจน ฐานแบตเตอรี่ไม่สนิมนะครับเนี่ย น็อตไฟหน้าไม่ขยับนะครับเห็นไหมดำสนิทนะครับ จากโรงงานนะ ตัว L ชัดเจนนะหัวน็อตคาน ดำสนิทนะอ่าดู นี่สวยงามนะ สติกเกอร์มกอ่าไม่สติกเกอร์โตโยต้านะ เดิมๆจากโรงงานนะครับ อันนี้ก็เป็นตัว R นี่ตัว R นะครับตัว R นะครับ mark อะไรอยู่นะครับ นี่ดู น็อตยึดหม้อน้ำกับคานหน้านะไม่ขยับเลยนะครับ ไล่มาคานต่างๆนี่สวยนะครับ ต่อมาเราดู น็อตเครื่องยนต์ไม่ขึ้นสนิมนะครับถ้าช่วงล่างมีสนิมมันจะลามขึ้นมาเครื่องยนต์แน่นอนนะครับแล้วก็เห็นไหมเครื่อง ตีไว้ สิบเอ็ด สิบสอง หนึ่งเก้า นะครับ แก้มสวยนะครับเนี่ย สวยนะครับ นี่เดิมๆนะโลโก้โตโยต้าชัดเจนนะครับ ซอกอะไรตัว R ชัดเจนนะ ฝาเดิมหน้าเดิมล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ล้านเปอร์เซ็นต์นะ อืม อืมดูนะครับอ่ะ สวยงามนะสวยๆเลย เป็นแบบไม่มีแคลิบอยนะครับผมยางแซมเช็คแล้วนะครับเป็นยางยี่ห้อไฟสโตนนะครับ ยางปี สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ที่ สิบสี่ นะครับสำหรับยางตัวนี้นะ เดี๋ยวเราลอง ก้มดูในส่วนของ ช่วงล่างไง นี่สวยงามเห็นไหม นี่สวยงามนะเห็นไหมนี่สวย อันนี้คือเป็นดินแดงๆเฉยๆนะครับไม่ใช่สนิมนะครับเป็นดิน นะครับขี้ดินขี้โคลนนะ ภายในก็เป็นเบาะผ้านะครับแผงข้างก็เป็นผ้านะครับ ดู สวยๆซอกสวยๆซอกประตูเห็นไหมสวยเลย เนี่ยซอกสวย ในส่วนของสติกเกอร์ ไม่มีรอยแกะใดๆทั้งสิ้นนะครับ ขออนุญาตปิดเสียงก่อนครับโอเคมา ซอกแก้มสวยนะครับ มาเดี๋ยวเราไล่ดูโครงสร้างกันนิดนึง เห็นไหม ชัดเจนนะครับโครงสร้างสวยนะครับ ปึ๊บ อืม แล้วก็ดู อึ๊บดูเสา บี หน่อย เห็นไหมเสา บี สวยงามนะครับ นี่สวยเหล็กประกบกันสวยงามแบบนี้นะครับเดิมๆนะ มาต่อมาเราดูขาคันเร่งนิดนึงสนิมไหมไม่มีสนิมนะครับ ถ้ารถจมน้ำมันคือเหล็กยังไงก็ต้องขึ้นสนิมมาแน่นอนนะครับรวมถึง พวกรางด้วยเห็นไหมไม่มีสนิมนะครับหัวน็อตเนี่ยไม่มีสนิมนะครับดูสวยเบาะก็ดูดีอยู่เลยเห็นไหมนี่วิ่ง สองแสนสองหมื่นเก้าพัน ตีไป สองแสนสามหมื่น นะดูเบาะไม่ขาดนะ กุญแจก็ครบด้วยนะครับรีโมทสองชุด สองแสนสองหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับ มีแท็กของ โตโยต้า เข้าศูนย์ครั้งต่อไป สองแสนสามหมื่นสามพันแปดร้อย กิโลเมตรนะครับ วิ่งได้อีกประมาณ สามพันแปดร้อย กิโลเมตรด้วยนะครับผมพวงมาลัยเป็น multifunction นี่นะเดี๋ยวพาไปดู นะครับ พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะครับกระจกเฉพาะฝั่งคนขับเป็นอัตโนมัตินะครับ อืม มาดู นี่นะครับ หน้าจอก็เป็นระบบ สัมผัสนะอ่ะกดไปเพิ่มเสียงหน่อย อ่า นี่นะครับ มาพร้อมกล้องถอยนะครับมาพร้อมเกียร์เดินหน้าหก speed เวลาเข้าเกียร์ R แล้วก็เหยียบคลัตช์แล้วก็ผลัก อีกครั้งหนึ่ง นี่เข้ามันก็จะขึ้นนี่กล้องหลังนะครับ นี่นะครับแอร์ก็เป็นมาตรฐานนะครับ manual อนาล็อกปกติ แล้วก็นี่ระบบขับเคลื่อนขับสอง โฟร์ High โฟร์ Low นะครับ อันนี้เป็น Diff Lock นะครับกด Diff Lock ส่วนอันนี้จะเป็นตัวเสียบช่อง ยู เอส บี อันนี้กล้องเสียบช่องบันทึกหน้าเกียร์เดินหน้าหก speed นะครับ มีโหมด Eco Mode มีโหมด Power Mode นะครับผม สำเนารถปี สองพันสิบเก้า นะครับจดนั่งสองตอนท้ายบรรทุกหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้า สองพันสี่ร้อยซีซีอาคเนแคปิตอลเหมือนเดิม นะครับ ภาษี ตอนนี้ แปดพันสี่สิบเก้า บาทนะครับแต่ถ้าซื้อในนามบุคคลธรรมดาก็หารสองไปเหลือ สี่พัน นะครับ ผ้าหลังคายังเอี่ยมอยู่เลยยังเลี่ยมอยู่เลยนะครับ ดูเบาะหลังสวยงามอยู่เลยนะครับ ก็มาพร้อมที่เท้าแขนแล้วก็ ช่องใส่แก้วสองตำแหน่งนะครับ ลองดึงโครงสร้างดูเห็นไหมสวยไหมเห็นไหมโครงสร้างเนี้ยสวยเลยนะครับเดิมๆ แล้วก็ ลูกกระบะเนี่ยรอยอาร์คชัดเจนนะครับรอยอาร์ค รอยอาร์ครอยอาร์คอยู่ยังมีอยู่นะเห็นไหมสวยนะครับ ดู ดูคัสซีหน่อย เนี่ยดูดีอยู่เลยนะ นี่คัสซีถือว่าดูดีอยู่เลยนะครับเลขคัสซีตอกชัดเจนนะครับ สี่คูณสี่ diff lock นะครับ ดูท่อไอเสียขาวไหม แหนบ เพลาสวยล้ออะไหล่อยู่ครบนะครับ E Plus นะครับรุ่น E Plus นะครับนี่ สวยงามนะสวยงามมากล้องถอยกล้องถอยจากโรงงานนะครับ ดูท้ายเป็นแม็กไลเนอร์แท้จากโตโยต้านะครับ ดู สันตะเข็บเห็นไหมคมไหมดู ถ้าเกิดมีการอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยเม็ดหายไปแล้วแน่นอนสันพวกนี้จะไม่คมแบบนี้แน่นอนนะครับ สี่ แอล นะครับแล้วก็ข้างล่างรอยอาร์คสองจุดนะครับเราก็ไล่มาด้านขวาก็ต้องเหมือนกัน เห็นไหมสันมันคมกิฟสองจุดนะครับ สี่ อาร์ นะครับแล้วก็รอยอาร์คเห็นไหมสองจุดเหมือนกัน ท้ายเดิมๆล้านเปอร์เซ็นต์นะครับล้านเปอร์เซ็นต์ต้องใช้คำนี้เลยนะครับ สี่คูณสี่นะ นี่ สวยนะครับ เก็บงานไม่เยอะเลยนะครับที่แซมเห็นเนี่ยจะมีสะโพกหลังซ้ายนะครับนิดเดียวนะครับ รอยอาร์คนะครับรอยอาร์ครอยอาร์คสวยงามนะ ดึงต่อเห็นไหม ดูดิ สวยมาก สวยเลยนะครับ นะครับสวยๆนะ สวยงามนะ อืม นี่ แอร์แบ็ก สองลูกนะครับแอร์แบ็กสองลูกนะครับ ซอกประตูฝั่งคนนั่งดูดีดูดีนะครับ ไล่ต่อเนี่ยดูดีไหมนะ อืม นี่เห็นไหมสวยนะครับ อืม นะ เดิมทั้งลำนะครับสำหรับคันนี้นะ Revo Double Cab โฟร์ Wheel นะครับเครื่อง สองจุดสี่ ตัว E พัดนะปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ราคายังไม่ประกาศนะครับรถเพิ่งเข้านะแต่แซมคาดการณ์ว่าราคาก็ น่าจะอยู่สี่ปลายๆนะครับไม่อยากให้มันข้ามเลขห้านะส่วนใครอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติม ทักมาโทรมา ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับผมทักมาได้เลยนะ เดี๋ยวแซมส่งรูปภาพให้นะ รถคันนี้จอดอยู่ที่โกดัง เทพารักษ์นะครับผมส่วนใครอยากจะทราบขั้นตอนการบุ๊กจองอะไรเงี้ยโทรมานะครับผมโอเค ฝากคันนี้ไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะสำหรับคลิปนี้เอาเท่านี้ก่อนนะครับ ไปแล้วทุกคนสวัสดีครับ สวัสดีครับผม